บลูกค้าสนอกขออนุญาตไล่โซเอ้ยอัดคลิปบ่ไล่ดอกขออนุญาตเจ้าของบ้านเด้อจ้าคลิปนี้เว้าภาษาอีสานสนอกส่งงานเรียบร้อยแล้วเด้สนอกใส่สากใส่ทุกอย่างและใส่ใจ ก็รวบรัดตัดตอนสิเมียบ้านแล้ว อยู่โคราชขับรถไปพัทยาหกชั่วโมงนั่งจนปวดดากหากออกสนอกพี่น้อง โอ้ย exclusive แห้งสีขาวขาวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วขาวกว่านี้ก็เจ๊แล้วล่ะ บอกไว้เลย สีเบจอ่อน คนนี้ยังมามักสีขาว เจ๊ขออนุญาตนินท่าเพิ่นเด้อดอกเพิ่นบ่ได้ยินดอก <laughs> กะสั้นสองเจ๊จะไม่เข้าไปหรือจะเข้าไปก็ดีขออนุญาต อีกสักครั้งหนึ่งถอดเกิบเนาะพี่ต่ายสีแห้งยังเหยียบได้ไหมบ่ได้อ้าวขออนุญาตก้าวกระโดดสนะโอ้ยเออเบาบาปกูไรมาเฮ็ดเลยสนะ มาเฮ็ดเลยไปที่นี่ก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเจ้าของบ้านดังตึ้มเลือดขออนุญาตเจ้าของบ้านที่ทำมุ้งลวดดังตึ้มบ่เป็นดังแห้งได้พักเลยสนอกกดลงไปย้อนในนี่สนอกโอ้ยสวยงาม สีขาวสะอาดตา เจ้าของบ้านคะพี่มายูอย่าลืมปิดหน้าต่างนะคะปิดบานกระทุ้งเราสิใส่แอร์เด้อลูกค้าเด้อเพิ่นก็เลยเฮ็ดเฮ็ดจังซี่ดอกแต่ถ้าถ้าแกไม่ถ้าพี่มายูปิดแอร์แกสามารถเปิดประตูหน้าต่างนี้ลมก็โกกนะคะเอ่อเจ๊กับเอ่อพี่มายูกับทางทางไอ้ TZEvent ก็ปรึกษากันออกแบบร่วมกัน เจ๊ส่งงานแล้วนะ ขอบคุณลูกค้ามาก ขอบคุณพี่มายูมากๆเลย ก็คิวรันอีกเพิ่มอีกนะคะ ก็ถ้าเป็นโครงสร้างอย่างนี้ แล้วแต่สภาพอากาศและก็ลูกน้องช้านิดช้าหน่อยแต่ลูกค้าได้งานตามสเปคแน่นอนค่ะ ก็ถ้าขึ้นโครงนี้เจ๊จะเป็นคนที่พูดเลทว่าสองเดือนนะคะ ดีไม่ดีอาจจะได้ก่อนหรือช้านิดหน่อยแต่ได้ตามสเปคนี้แน่นอนค่ะ โครงสร้างสองชั้นพร้อมดาดฟ้าตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใส่แอร์ด้วยบวกไป สองหมื่นสองพัน นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เซ็นทรัลแอร์บวกห้องน้ำเพิ่มอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน ลูกค้าจ๋ากระเบื้องจริงข้างในนะคะ ก็ยังไงพิจารณาดูนะคะ เจ๊ไม่ขออนุญาตขึ้นชั้นบนนะคะ ลูกค้าจ๋าก็ขี้ข้านขี้ข้านขึ้นไปจบนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจ๊จะใส่ภาพลงในเพจนะครับขอบคุณเจ้าของบ้านขอบคุณครับ บ๊ายบาย